วัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะมิวก็จะมาแต่งหน้าในลุคนี้นั่นเองนะคะ เป็นลุคที่ใช้เครื่องสำอางหลักสิบทั้งหมดนะคะทุกคนเชื่อว่าหลายคนแบบอยากได้อยากสวยนั่นแหละนะทุกคนแต่ว่าประหยัดงบดีกว่านะคะ เหมาะกับช่วงนี้นะคะ ถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็สามารถเอาเครื่องสำอางลุคนี้ไปลองไปตามๆแล้วก็ไปแต่งตามกันได้นะคะ แต่ว่าจะใช้เครื่องสำอางอะไรยังไงบ้างนั้นนะคะ แล้วก็แต่งยังไงนะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยสเปรย์น้ำแร่กันเลยนะคะ ตัวนี้ก็หลักสิบเหมือนกันนะคะ ชื่อว่า La Mela นะคะ Makeup Hydrate and Moisturizer นะคะทุกคน ตัวนี้หลักสิบนะ จะบอกนะคะ ถ้าใครไม่เคยดูแต่งหน้าหลักสิบเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ มาในประมาณ150 กรัมนะคะทุกคน มี glitter นิดๆด้วยนะคะ ตัวนี้มิ้วฉีดก่อนแต่งหน้าก็ได้นะ แต่ฉีดหลังแต่งหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน มันจะมีแบบกลิ่นด้วยนะคะ ละอองเขาแบบ กระจายแบบก็โอเคนะคะ ทุกคน แล้วก็ซับหน้านิดนึงทุกคน เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก วันนี้นะคะจะเป็นของ sola นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเคยแต่งแบบเต็มๆเนี่ยตัวน่าจะแต่งในคลิปสั้นนะคะ มาลองคลิปยาวๆกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็ชื่อว่า Sola Foundation Primer SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ สีเบอร์ 30 นั่นเองนะคะ ทุกคน กันแดดกันน้ำนะคะ เนื้อเกลี่ยง่ายปกปิดอำพรางรูขุมขน สารุ่งจากโสมดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนที่เลือกมาเพราะว่าสีเขาเบอร์ 30 แล้วก็ช่วงนี้น่าจะแบบยังอยู่ในเซเว่นอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ได้แบบตกรุ่นอะไรนะมันจะติดโทนชมพูนิดนึงนะทุกคนมิ้วทาแล้วมันจะดูเทาๆนิดนึง แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะคะ กลิ่นหอมเลยนะ ของ sola นะคะรูปเหมือนสกินแคร์เลยแล้วก็นี่ค่อนข้างแบบเป็นน้ำๆเลยนะคะ เกลี่ยง่าย จริงๆใช้นิ้วมือเกลี่ยก็ได้นะทุกคน ใช้เป็นฟองน้ำ cushion นะคะของ 42 นั่นเองตัวนี้ก็ราคาหลักสิบนะคะ99 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน ก็กดๆไปนะคะ เขาก็จะ เกลี่ยได้ง่ายเกลี่ยได้ไวนะคะ แล้วก็เร็วด้วย เนื้อมันจะไม่หนาเท่าตอนที่เอามือเกลี่ยนะทุกคน คอนซีลเลอร์หลักสิบนะคะมิวก็เลือกเป็นของ In2it นะคะ True Skin Concealer นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ ตอนที่มิวซื้อมามันราคาหลักสิบนะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้น่าจะยังมีอยู่นะคะ มันก็ไม่ได้แบบไม่น่าจะหายไปไหนนะ ก็ใช้นิ้วนะคะ กดๆไปเลย ปัดแก้มแบบเนื้อครีมกันนะคะทุกคน lip ที่มิวจะมาแนะนำในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบรนด์นั่นเองนะคะ แบรนด์นึงจะเป็นโอไมตินนะคะของ 2P นะคะ กับ Baby Bright นะคะ lip หลักสิบที่มิวชื่นชอบมากๆเลยนี่เป็นรุ่น Primer Powder Tint นั่นเองนะคะที่มิวเคยทำคลิปลองของกันไปแล้ว แต่ยังไม่เคยใช้ของ 2P แบบ ลองกับหน้ามาก่อนเลยใช่ไหมทุกคน ยังไม่เคยแบบทำคลิปทุกคนดูไง ก็จะใช้เป็นอันนี้เบอร์ 02 นะคะ แล้วก็เบอร์ 14 ลองเบอร์ 02 เนี่ยทุกคนจะเป็นเนื้อแบบเนี้ย ไม่บาง ไม่เข้มไป ไม่อ่อนไปนะ สีส้มๆ แดงๆ นะคะ เนื้อมูสกลิ่นกาแฟ แล้วก็พอทาไปสักแป๊บหนึ่งเนื้อมันจะเซ็ตตัวนะคะทุกคน อันนี้เบอร์ 14 นะคะ มันจะเป็นนูดๆนิดหนึ่ง มันไม่ค่อยเห็นหรอกทุกคน แต่ว่าเอามาทาแบบกลบสีปากอะไรเงี้ยนิดนึงได้นะคะ เป็นเบสรองพื้นตาอะไรเงี้ยได้ด้วยนะนี่ 02 ก่อนนะมาทา แล้วก็ตัวนี้มีคิดว่าต้องรีบเกลี่ยนะ เพราะว่าเหมือนเขาจะ แห้งไว รีบเกลี่ยรีบเกลี่ย ทาบนผิวได้อะไม่ได้ เหนียวอะไรเพราะมันเนื้อลื่นมากๆเลยนะตัวนี้เบอร์ 02 นะ นี่เห็นไหมคะทุกคนสีมันค่อนข้างแบบน่ารักมากๆเลยนะ ทาลงแบบเยอะๆได้เลยนะเพราะเราจะเซตด้วยแป้งอีกทีหนึ่งสีมันก็จะ drop ลงนั่นเองนะคะแล้วตัวนี้เกลี่ยง่ายมากเพิ่มที่หน้าแก้มนะคะด้วยprimer powder tint ของ Baby Bright นะคะเบอร์ 1 Rose Berry นั่นเองนะคะทุกคนแตะนิดเดียวนะคะแล้วก็เกลี่ยเลย นี่นะทุกคนสีมันจะเป็นประมาณนี้พอสวอตที่หลังมือนะคะแป้งหลักสิบมีเยอะมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแป้งฝุ่นต่างๆนะแต่วันนี้ที่จะมานำเสนอนะจะเป็นแป้งตลับที่มันแบบ โปร่งแสงแล้วก็เซตเครื่องสำอางเซตความมันได้อย่างดีนะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันนะก็จะเป็นแบรนด์ของศรีจันทร์นั่นเองนะคะ Bare to Perfect Translucent Compact Powder นะคะมาในประมาณ 4.5 กรัมนะคะทุกคนตัวนี้ เด็ดของดีบอกเลยนะคะก็คือเขาจะย่อส่วนจากอันที่แบบตลับใหญ่ๆแล้วก็เอาแป้งฝุ่นของเขาที่มีความคุมมันแป้งฝุ่นโปร่งแสงเงี้ยมาอัดแข็งเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะแล้วตลับคือแบบเป็นสีด้านนะคะมันก็จะเลอะนิดนึงแต่ว่ามันสวยทุกคนเนื้อด้านอ่ะแล้วก็เป็นสีม่วงด้านด้วยนั่นเองซึ่งมิวก็ชอบสีม่วงอยู่แล้วนะคะใช้คู่กับพับก็ได้นะตอน touch up แต่ว่าเราจะ ใช้ด้วยแปรงพุ่มๆแบบนี้นะจริงๆอันนี้ก็คือหลักสิบนะทุกคนเป็นของ meilinda นี่ เห็นไหม พุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะกดแล้วก็วนๆทุกคนคือหน้าจะเนียนมากแล้วก็ ศรีจันทร์นะเนาะพกใส่กระเป๋าได้เลยอ่ะแล้วก็คือมีพับอยู่ในตัวนะแล้วก็เอาไหนหน้ามันช่วงนี้หน้ามันนะคะก็คือ ซับหน้าได้เลยอ่ะคิ้ววันนี้นะคะมิวใช้เป็นของ Baby Bright นะคะรุ่น Triangle นะคะ Slim Brow Pencil 01 Peanut Brow นะคะมันเป็นรุ่นที่นานแล้วนะถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ในราคาหลักสิบด้วยนะทุกคนที่มิวไปซื้อมานั่นเองนะที่น้ำตาลทองแล้วก็มีความเล็กๆเล็กมากนะคะ 0.1 นะที่หัวคิ้วก่อน ค่อยไล่ไปเป็นเส้นสั้นๆนะคะไปที่หางคิ้ว สีมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะในตอนแรกพอแบบค่อยๆฝนไปมันคิ้วมันจะแบบ ดูเป็นทรงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะทุกคนเพราะว่าสีเขาอ่อน ก็ปัดอีกทีนึงให้มันดูฟุ้งๆนะคะ ข้อเสียของเขาก็คือพอเวลามันร่วงตามซอกตามปูนต่างๆก็คือเก็บไม่ได้นะจริงเพราะว่ามันเล็กเกินนะคะทุกคนมิวเจอปัญหานี้มาแล้วนะคะจึงต้องซื้อจนต้องซื้อแท่งใหม่ทุกคนคือมันแบบคว้าไม่ได้จริงแล้วมันคือตกไประหว่างซอกปูนซึ่ง อยู่แบบอยู่กับฝ้าลงไปในฝ้านั่นเองนะคะเราก็จะงัดฝ้ามามันก็กระไรอยู่เพราะฝุ่นน่าจะเยอะมากก็เลยซื้อแท่งใหม่ดีกว่ายอมแพ้นะคะ เซตคิ้วนะคะด้วยตัวอินดานั่นเองนะคะใช้มานานมากแล้วนะคะเบอร์ 01 นะแบบว่าถ้าผมสีมันอ่อนเนี่ยก็ต้องใช้ mascara ที่แบบปัดทำให้สีอ่อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้ก็หลักสิบนะทุกคนที่บ้านมิวที่ซื้อมานะแต่ว่าไม่รู้ราคาที่อื่นเป็นแบบไหนนะคะปัดโดยการแบบย้อนขนคิ้วไปก่อนนะคะแล้วก็ทำการปัดขึ้นมาแบบนี้ ของ 2P นะคะทุกคนเบอร์ 14 เอาลงตาไปก่อนนะ เพราะเป็นสีนูดที่แบบค่อนข้างน่ารักมากๆเลย จริงเราสามารถทาให้เต็มตาไปได้เลยนะทุกคนนี่เห็นไหม เพราะว่าเนื้อเขาแบบบางมากมันจะมีความหนึบๆนิดนึงนะคะ เวลาลงฝุ่นเนี่ยมันจะได้เกาะๆอีกทีนึงนะแล้วสีตามันก็จะเปลี่ยนนิดนึงนี่เป็น base รองพื้นไปได้แบบอ่อนๆแล้วนิดนึงนะคะเราก็จะทาเป็นของ Baby Bright ทับไปอีกชั้นหนึ่งนะคะจะทาที่โคนขอบตานะทุกคนนะแล้วก็ค่อยไล่ไป นี่ทาไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ย มันฟุ้งๆขึ้นไปอีกนะคะมันจะได้เป็นสีอ่อนที่ขอบๆแล้วก็สีแบบส้มๆ ตรงแบบใกล้ๆขอบตาอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ นิ้วนางเกลี่ยนะทุกคน เนื้อฝุ่นวันนี้นะคะมิใช่เป็นของ odbo Eyes on You นั่นเองนะคะ นี่เป็น palette 3 สีแบบนี้นะคะ อันนี้เบอร์อะไรนะ 02 Coral นะคะ ทุกคนเขาจะมีด้วยกันอยู่ 3 สีจะเป็นโทนแบบ shimmer นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็โทนแก้มก็ได้นะคะ ทาตาก็ได้เป็นสีชมพูอมส้มนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลที่แบบ contour ก็ได้นั่นเอง ซึ่งมิวเลือกมาเนี่ยก็คือแบบว่ากะแบบว่าถ้าออกไปข้างนอกเดี๋ยวเราก็คือไม่อยากพกอะไรไปเยอะคือตัวนี้จบนะคะ เพราะมีทั้งไฮไลท์ปัดแก้มและ contour แล้วก็สามารถทาตาได้ด้วยนะคะ ทุกคน ใช้ยังไงนะคะ เริ่ม สีชมพูนะคะ อมส้มเนี่ยทุกคนทาทั่วเปลือกตา จริงๆมีหลายเบอร์นะคะไปเลือกที่สีที่ทุกคนชอบกันได้ ถ้าเราไม่ใช้แบบครีม เราจะทาแบบฝุ่นมันจะค่อนข้างโปร่ง แล้วก็ไม่ได้ชัดเท่านี้นะคะ แล้วก็ไม่ติดทนด้วยนะ อันเนี้ยบอกเลยว่าไม่ค่อยติดทนเพราะว่าก็หลักสิบอะเนาะ แล้วก็เนื้อสีเขาค่อนข้างโปร่งนะคะ ทาที่กลางตาแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไล่ให้มันทั่วเปลือกตานะคะ แน่นอนว่าหางตานะก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นั่นเองนะคะ มันจะเป็นน้ำตาลโทนที่แบบว่าเขียนคิ้วก็ได้นะ ปัด contour ก็ได้ทุกคนเป็นน้ำตาลแบบไม่ส้มมากนะคะ ไม่เทามากด้วยน้ำตาลกลางๆทาที่หางตานะคะ ก็จะเป็นแบบลุค signature ลุคประจำอะไรเงี้ยที่มิวชอบแต่งในช่วงนี้นะคะ glitter นะคะ ใช้นิ้วก้อยก่อนทุกคน ทาไปที่หัวตา นี่เห็นไหม glitter เขาก็แน่นอยู่นะคะ อีก palette หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะ ของ sivanna Color นะคะ Pro Eye Palette นะคะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์ 01 นะคะ Fancy Makeup ตาลผสมกับสีส้มดีกว่า นี่ แล้วตรงนี้เขามีกระจกมาให้ทุกคนดีงามมาก แบบโฟกัสเฉพาะที่ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ใช้พื้นที่ของ แพ็กเกจได้ดีมากทุกคน ใช้นิ้วแตะ glitter มาก่อนแล้วก็เอานิ้วอื่นเกลี่ยนะคะ สีชมพูนะทาที่ ตาล่างเกิ่งกลางตาล่างนะคะแปรงที่เขามีนะคะทุกคนแบนๆแบบนี้นะใช้กับ สีน้ำตาลเข้มที่สุดแบบนี้เอามาเป็นแบบอายไลเนอร์แบบเนื้อฝุ่นนะคะ นี่มันจะได้แบบเงาเงานิดนึงนะคะกำลังดีไม่เข้มเกิน เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะคะ สีนี้แล้วก็ลบง่ายด้วยนะทุกคน ทาที่ขอบตาล่างด้วยนะคะทุกคนวันนี้ ลองทาแบบไปถึงหัวตาเลยดีกว่านะ มันจะมีความแบบ ดูเน้นขอบตามากขึ้นนะคะ แต่เว้นแบบหัวตานิดนึง ดัดขนตานะคะ ก็จะใช้ที่ดัดขนตาเหมือนเคยเลยนะคะ แล้วก็งัดขึ้น งับงับแค่นั้นเองนะคะ มันจะได้ขนตาที่ค่อนข้างงอนเลยทีเดียวนะสำหรับมิวนะคะ mascara หลักสิบนะที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเนี่ยค่ะจะเป็นของ Maybelline ทุกคนนี่เขามีแบบซองแล้วนะจริงๆเพิ่งเห็นเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยลองเลยนะคะ ไม่กิ๊กก๊อกเลยทีเดียวนะ คุณภาพก็คือตามภาษา Maybelline เลยนะทุกคนนะ ตัวนี้ก็ Hyper Curl นะคะ กันน้ำด้วยนะทุกคน 3 ml นะคะทุกคนก็หลักสิบอีกเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อได้ที่แบบทั้ง Big C เลยก็มีเซเว่นก็มีนะคะ นี่ขนแปรงก็คือเหมือนในแท่งใหญ่เลยนะคะ แค่เปลี่ยนมาเป็นแบบซองแค่นั้นเองนะคะซิกแซกขึ้นนั่นเองนะคะ ปัดดีด้วยนะทุกคน นี่ ปัดขนตาล่างนิดหนึ่ง ปัดแก้มนะคะ ถ้าใครชอบสีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องปัดก็ได้นะคะ แต่ว่ามิจะปัดแบบให้เห็นเพราะเป็นพิธีนะสักนิดนึงนะ ก็จะใช้เป็นของ odbo ตัวนี้นะ จิ้มไปที่กลางหน้านะคะทุกคน แล้วก็ปัดผ่านๆ contour ก็ใช้เป็น palette เดิมนะคะทุกคน แล้วที่สันจมูกนะคะ เดี๋ยวมิวจะลองใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะผสมกันทุกคน แล้วก็ แตะบางๆนะ เพราะในสีแบบน้ำตาลเข้มนิดนึงนะ แต่นิดนึงแล้วก็เอานิ้วอื่นเกลี่ยนะคะทุกคน ไฮไลท์นะคะด้วย palette อันนี้นะ จะเป็นสีแบบสีแรกนะทุกคนนะ มองไกลๆก็คืออ่ะ พอเห็นนะคะว่าแบบ จมูกดูมีสันดูมีเงาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะ แต่มองใกล้ๆมันจะเป็นเกล็ดชัดเจนเลยอะ งานปากนะคะ เราก็จะรองพื้นไปด้วยเบอร์ 14 อันนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวทาปากให้ดูว่ามันแบบทากับปากมันจะเป็นแบบไหนนะคะสำหรับปาก สีคล้ำนิดนึงกลบปากสีของเรานิดนึงนะคะ ชอบตรงที่แบบมันเนื้อนุ่มมากๆเลยนะทุกคน 07 อีกสักรอบนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกปาก สีส้มมันจะชัดขึ้นนะคะ ตามด้วยเบอร์ 01 นะคะ Rose Berry นะคะ ที่ด้านในปากทำให้ดูแบบไล่สีนิดนึง ไปดู finish look กันค่ะ ลุคที่ได้นะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ นี่ทุกคนให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ หน้าเนียนเวอร์ดูสิเนี่ยแล้วสีตาสีปาก mascara อะไรเงี้ย ดูแบบนัวๆแล้วก็เข้ากันไปหมดนะคะมันจะมาในโทนส้มอมชมพูนะคะทุกคน ล้อกับสีผมของมิวนะคะ เป็นการเอาสีน้ำตาลเข้มมาทาที่ขอบตาทำให้ดูตาดูมีอะไรขึ้นนั่นเองนะคะ โดยใช้เครื่องสำอางหลักสิบทั้งหมดนั่นเองนะสวยมากนี่ดูสิ การอัปเดตใหม่ๆด้วยเผื่อใครจะไปตามกันนั่นเองนะคะ เป็นแค่หลักสิบทุกคนนักเรียนศึกษาสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักด้วยนะน่าลองมากเลยนะคะนี่แหละทุกคนก็หวังว่าจะชอบกันนะคะเราก็ไปแต่งตามกันได้นะคะซึ่งใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย ลืมบอกทุกคนนี่ พอ lip ใช่ไหมพอมันแห้งปุ๊บนะนี่มันจุกไม่หลุดทุกคน นี่พอมันเซ็ตตัวคือมันแบบจุกไม่หลุดเลย เลิศมากนะคะ โอ้